ก็โอ้
อุ้ยไอ้เชี่ยมี
my god
มีสากด้วยมีสากกับโคกมันไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นถ้วย
อะไรเนี่ย
ถ้วยหรือช้อน
เราตัดสินใจมาตั้งแคมป์ที่นี่แล้วก็นอนตรงนี้ เฮ้ยแล้วมันให้กูทำอะไรฟ้าเลยมาดิ
ไปไหน
อุ้ยเฮีย
เฮ้ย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  อะไรบินบนฟ้า เงี้ยขึ้นไปบนฟ้า
ดูเหมือนว่าจะมีฝนนะ
เฮ้ยเปิดไฟฉายตรงไหนโก้บอกก่อน
กดคลิกซ้าย
คลิกซ้ายซูมอ๋อคลิกซ้ายไฟฉาย
คลิกซ้ายซูมพวกนี่มันไม่ช่วยอะไรหรอก
<laughs>
เฮ้ยอะไรอะฟิล์ม
เดี๋ยว
เฮ้ยมานอนดีกว่าป่ะมานอนดีกว่า
มันต้องมันต้องมีตัวอย่าง นอนทำเหี้ยอะไรเอ้าเขาสำรวจผี
นอนมานอนเนี่ยมานอนได้ มันบอกว่าเนี่ยมันบอก quest แรกเนี่ยให้หา shelter หาที่นอนทำไมเป็นงี้วะ
เกมนี้เปล่าไปในเตียงเต็นท์มันพังหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเต้นเป็นงี้วะ
มัน เต็นท์โคตรแข็ง
เดี๋ยวนี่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 เข้ามาดิ เดี๋ยว
<laughs> คนลุกว่ะมันทำไมเนี่ย นี่ไปใหญ่ เออดีครับคุณริวคุณริวคุณริวข้างหน้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวมันให้เราออกตามหาป่ะออกตามหาดิป่ะ
เอามึงเข้าไปในเต็นท์เหรอเอามึงหายตัวไปเอ้ยเข้าไปในเต็นท์ไอ้เหี้ยไอ้นี่ไปทางนี้มึงเชื่อกู
นี่ไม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 ่ออกตามหา ทางนี้ทางนี้มีทางลง
ทางนี้ทางนี้ก็ทางลงเนี่ยอันนี้น่าไปกว่า
ไฟฉายแม่งไม่ได้ช่วยอะไรละ อุ้ยอุ้ยกระสือ
<laughs> อันนี้แบบอะไรวะ ปกติกูไม่ไม่ค่อยชอบเดินป่าอย่างนี้เลยอะ
เชี่ยน่ากลัวว่ะ
ไฟฉายไฟฉายเปิดติดอ่ะ ไม่มีผีมั้ง
เชี่ยโคตรมืดอ่ะ
ไฟฉายมันไม่มันไม่ติดเลยอะ ดูหลังเลยนะเหี้ยเขามีตัวอะไรวิ่งตาม
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไฟอะไรอ่ะโอ้ยไม่มีดอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอเลี่ยนปะ อันนี้เราเราขึ้นรถทัวร์มาลงกันไหนเนี่ยลงเขาอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยบินบนฟ้า
อะไรน่ะ
เฮ้ยตัวนี้เลยตามหลังมา
กูตกใจหมดไอ้ซัดมึงอย่าพูดอะไรอะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาไปขวาไปขวาดิไปขวา
ไปไหน ไปไหน
ไม่ไม่ไปกระต้อม
ไม่ไปแสงไฟเมื่อกี้มึงเห็นอะไรสีฟ้าไหม
กูไม่เชื่อ
กูมีหัวใจอยู่ห้าชีวิตอะ
ขวาขวาขวาร้ายซ้ายดีอ่ะขวาร้ายซ้ายดี
เฮียอะไรนะมึงเห็นไฟแดงๆไหมน่ะสือ
ขวาร้ายซ้ายดีไปไหนดีซ้ายดีอ่ะ
ก็ไปซ้าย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 
โอเคโอเคโอเค
ซ้ายดีกว่าขวาไม่ไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ใส่
อะไรแดงๆอ่ะ
นั่นแหละกูบอกกระสือไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันเล่นกระสือเฮ้ย
ย้อนเวลากลับไป
มัน
เฮ้ย
เหี้ยงูเหี้ยคนผูกคอตาย
ได้ไหมโอ้ยโอ้ยหุยน่ากลัวหุย
เหี้ยคนผูกคอตาย เหี้ยคนผูกคอตายดูคนผูกคอตายดิ
ไอ
เคยผูกคอตาย
ที่ไปใหญ่ไหม
นี่เหรอว่าคนบอกเกมปัญญาอ่อนโอ้โหแต่ตอนนี้เขาอยู่ในเกมนะครับน้องๆก็ไม่เบา
จี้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  เหี้ยน่ากลัวมากกูรอมึงได้เด็ดบายเลยมึงไม่มาที่พัก
เออ เขารอจนโลกเล่นกับเขาแล้ว
ก็ได้เขาจะเขาจะสร้างเขาจะสร้างหอกอะเขาจะสร้างหอก
เฮ้ยกระต้องมาเฟรมที่พักอ่ะที่พักที่พัก
ไม่อยู่ไปกินข้าว
ไหน ไหนวะเดี๋ยวกูเล่นล่าดาผีตรงเนี้ย มันเป็นเทศกาลปล่อยโคมก็
เหี้ยอะไรเนี่ย
ก็เฮียละ บ้านเลยเดี๋ยวบ้านคนเลย
เออบ้านยักษ์วะเนี่ย
กูกูอุตส่าห์โหลดมาเลยนะเนี่ย Roblox เนี่ย
บ้านยักษ์เอ้ย
เกมมันยาอ่อนปัก
จริงเนาะคาย
วีวีนีอาคี
กูมีตั้งแต่ไอ้เหี้ยกูมันพากูเอ้ยกูพามันกูพามาเล่นหรือมันพากูเล่นวะไอ้เหี้ย
เกมเหลี่ยมไอ้เหี้ย
ฝนตกอ่ะเฟรมเฮ้ย
มึงไปไหน มึงจะไปไหนก่อนเราก่อนเข้าเข้าบ้านปกติมันจะมีทางเข้าลับเลยบ้านแบบเนี้ย
นั่นเหรอเออ
เจอกู
เรื่องยิงปืนมันอยู่ปะโก
ยังอยู่ เอาเดินไปไม่ได้เหรอเอาต้องเดินไปไง
เนี่ยทางทางหลังไปได้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้มันติดอะไรไม่รู้
เราไม่ใช่ประตูเลย
บอกให้หากุญแจไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ เฮ้ยปีนได้เดี๋ยวเฮ้ย
ไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาเมื่อกี้ปีนได้อะ
ปีไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปีไงมึงปีไงก่อน
ปีนไง มันบักมันบักไอ้เหี้ย
แล้วก็ แล้วก็ปีนกระจกเนี่ยนะ
ไม่มันให้ไปทำอะไรไม่รู้มันหลอกให้หากุญแจแล้วกุญแจอยู่ไหนวะ
กุญแจก็อยู่ในประตู
มันหลอกให้เราไปเช็คหลังบ้านแล้วกูจะเดินไปไงวะ
นี่ไงทางเกียร์หลังบ้านเอาไปไม่ได้ มันจะมีทางอ้อมมาข้างล่างก็
โอเคโอเค
ไฟฉายไม่ได้เปิดมันเปิดไม่ติดตรงเนี้ยมึงดูดิ
แล้วควรเดินอีกทางหนึ่งปะ
เออ
มึงไปไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลย หากูไม่เจอ
นี่มานี่ดิ
เอ้ากูอยู่คนเดียวเนี่ย
เอาอยู่ไหนอ่ะ
ขยับมาดิ นี่อ่ะกูอยู่ตรงเนี้ยเอ้าไม่เห็นกูกูเปิดไฟฉายเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ยเดินไม่เห็นกู
กดที่ขวาซูม
โอ้
เราลองเล่นแบบกดที่ขวาซูมดิ
เฮ้ย
โคตรสมจริงไอ้เหี้ยสมจริงเกิน
โมลี่โมลี่เหลืองเนี่ยมันช่วยไอ้เหี้ยอะไรวะมันจะฆ่าได้ตอนไหนอ่ะ
ใครเล่นคนเดียวเปล่า
ตัวแรก ตัวเรียกคนเดียวไม่ก็ตัวท้าย ตัวท้ายตัวท้าย
ฆ่าได้ตัวเดียวเหรอ
ฆ่าได้ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
หุ้ย
อุ้ยอะไรน่ะอันเดิมไอ้เหี้ยใจมัน
โอ้ ควายสัตว์
มันอาจมีกุญแจก็ได้นะไม่ดูกุญแจกระสมมันก่อน
ไปเหอะไปเหอะ
มันยังไม่ตายมันดิ้นอยู่เนี่ย <laughs> เมื่อกี้เรามาทาง เออเงี้ย
มึงเดินช้ายังวะเฟล
เฮ้ย
โคตรเหวอไอ้เหี้ย
หุยหุยหุย อ๋อไม่สไปเดอร์แมนอีกแล้วโก
ตำรวจ
เฮ้ยเนี่ยกุญแจ
เออเออเออเอาดิกดดิกดยังไงอะ
เขายังไม่ตายมึงดูดิดิ้นได้เลย เฮ้ยกูปีนเสาตำรวจได้
เอ้ยเดินมาดิเดินมาดิเดินมากูดิ
<laughs> มันพวกโรคจิตอะ
เฮียน่ากลัวเกินเอ้าทางเดียวกันไปเนี่ย
จะทำสองหางมาเพื่อ
เออมึงจะทำสองทางทำไมเอ้าแล้วก็ขึ้นมา
เอา
แล้วแล้วมันให้เราทำไงวะ
เอา แล้วเขา แล้วให้เรามาดู jump scare ก่อน
แค่เดินอ้อมมาดิเดินอ้อมมาดิ เดินไปไม่ได้เฮียเอ้ยมันมีแบบทางไกลๆอ่ะจำได้ปะ
เออตรงนั้นที่เป็นทางทางถนนอะ
ไปเลยไปเลย
กูกลัวไอ้พวกนั้นหรอมันจะขยับได้ไหม มันดิ้นอยู่อะ
โอ้มึงกลัวไอ้เฮียกลัวกลัวเกมสี่เหลี่ยมโอ้
แต่มันดิ้นอยู่นะ
หา map ผี Garry's Mod มาเล่นไป อยากเล่น map ผี
เฮียมันแบบเหมือนคนเดินเลยเฟรมลองอยู่ไกลๆดิแล้วแบบลองปิดลองปิดไฟอ่ะ
เออ แต่พี่เกดมอนมันกระโหลกแบบกระโหลกมาก
เนี่ยเหมือนคนเดินเลย
ดี เออ
บางทีแกนี่มอนมันซ้ำซากอะแม่งก็จำสแกร์ตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้าแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่อยากได้ jump scare แบบโง่ๆอ่ะ
มันไม่มีถ้าจำสแกร์ดีๆมันหามันหาไม่ได้ มันหมดละมีแค่นั้นละ
แบบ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 ผู้กองเป็นไงก็
ผู้กองอะไรวะ
ที่เราเล่นเป็นตำรวจเป็นตำรวจกันนะ
แบบนั้นก็ได้นะ ไปเดี๋ยววะทางนี้
เนี่ย แวร์
อุ้ย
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 เอ้ย
<laughs> กูตกใจเสียงมึงนี่แหละก็ไม่ตกใจผีหรอกไอ้สัสไอ้กุญแจกุญแจ นี่อ่ะ ไอ้เชี่ยเอ้า ค้าง
มันคือตัวอะไรอะโกมันคือตัวอะไรมันเหลี่ยมมาก
เดโมโกกอน มามามา
มันมันมีบางอย่างไม่ถูกต้อง
ได้กุญแจแล้ว มันจะจำสแกนตรงหน้าเราวะ
ไม่หมดแล้ว นำมึงดิ
มึงน้ำดีมึงกลัวเหรอ
ผี
โกโก้กลัวผี กูตกใจหมด
มันเปิดตรงหน้ากูกูตื่น กูไปที่กู
กูกลัวกันมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิ
แล้ว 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 ที่ได้กูมาก
มึงเข้าไปดิ
มันจำกูไม่ได้จำมึง
มันวิ่งผ่านเฉยๆเฮียตกใจวิ่งเราเปิดเสียงดังนี่ไม่โคตรตกใจ
กูเปิดกูเปิดดังเนี่ยกูเปิดดังสุดละอุ้ยพวกยี่
สัส เฮ้ย ไส้ขาดไส้ขาดเอาไม่ใช่เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนดึง
มึงนำมึงนำน้องเวมก็มี
คือเดินไปด้วยกันโอ้แม่ง
เออกูเดินอยู่ เออกูไปอ่ะกูนำกันนะกูกูหลับตาแล้ว กูหลับตาแล้ว
เฟรมหนึ่งคันนี้หาเราแล้วเฟรม เฮ้ยมึงเดินไปไหนอ่ะ
เอากูหลับตาเดิน
เอาไปไปเดินไปดิเดินไปดิมันไม่มีอะไรหรอกโอ้ยเฮียเกมสี่เหลี่ยมไอ้สัส
กูไปไหนเนี่ยกูไม่รู้ทาง
ดีหน้าบ้านไปหน้าบ้าน กูตามหลังมึงอยู่เพื่อนไม่ต้องห่วง อุ้ย
อุ้ย
โคตรเหวอ ไม่ไม่เท่าไหร่เลย
โอ้แม่งมีแทงหลังอีกไอ้เหี้ย
แทงหลังเราเมื่อกี้
เฮ้ยแทงหลังเหรอ อ้าวเหรอว่าหา
ขวาร้ายซ้ายดี
หาความช่วยเหลือ
กูว่า ทางทางนี่แหละที่มาเนี่ย เป็นห้องอาหารเว้ยห้องอาหารจะเป็นห้องที่แบบมีคนอยู่ เพราะเขากินอาหารอยู่
กูไม่น่ามีล็อกแบบเนี้ย
อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ดูหน้าเจ้าของบ้านดิ
เฮียน่ากลัวว่ะ
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
น่ากลัวว่ะ
ออกกระทะเป็นอาวุธได้ไหม กระทะรูปหัวใจว่าเธอฟ้าใครออกแบบวะ
มันไม่ใช่กระทะหรือเปล่า
มึงเห็นเป็นช้อนเหรอ
อาจจะเป็นที่วางของไง
ไอ้เหี้ยช้อนยักษ์
ไอ้กูว่าบันไดมันมีอะไรเนี่ย
เออได้มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงนำดิกูนำป่าแล้วกูนำป่าแล้วไปมึงนำไป
ก่อน
มึงไปนำกูนำป่าแล้ว ไฟฉายกูเปิดไม่ติด
แล้ว มึงทำอะไร โคตรเบื่อ
กูผี
ไม่ดีมันไม่มีหรอกเอากูเดินนำแล้วเอา รูปสวยดีนี่ เคี้ยวไม่กล้าเดินต่อเฟล
<laughs> มึงดูมึงดูแค่รูปตรงนี้นะมึงดูแค่รูปตรงเนี้ย ไปห้องข้างหลังเดี๋ยวไปที่ที่มืดที่สุด
ว่าต้องมีอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเกินไปเปล่าไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยลูกขยับได้ไอ้เหี้ย
โอ้คุณต้องลูกตายักษ์ไอ้เหี้ย
ไอ้โก้หนีมึงแล้วนะไอ้โก้หนีมึงแล้ว
จริง <laughs> ง่วงนอนว่ะกูอยากนอนละ ไปหาห้องอื่นหรือกูจะนอนละ
ใครแม่งจะมานอนในบ้านหลังนี้ เฟรมเดินไปที่เดินออกไป
กูไง
กูตามหลังมึงอยู่มึงไม่ต้องห่วงหรอก ถ้ามีอะไรมากูก็จะวิ่งก่อนแค่นั้นแหละ
อันนี้เปิดตัวได้ไหม อ๋อเก็บกระจอกก็เยอะวิ่งไปเลย
เออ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 ไม่น่ากลัวหรอกเว้ย
หนังสือเกี่ยวอะไรน่ะ ดอน อ่านไม่ออก
ภาษาอะไรไม่รู้ไม่รู้ไง ไปดีเดินออกไปดี
โดน โดนนะ
บ้านคุณจริงเหรอวะหุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่อยากเล่นและไปไปไป
มึงกลัวเหรอ
เออกูตกใจยำสแกกูพยายามอินเนี่ยมันอินแล้วตอนเนี้ย อันจริงกูไม่ได้กลัวง่ายขนาดนั้นหรอก กูอินแล้วตอนเนี้ย
เรื่องกลัวเนี่ย
อันเลยเลยกลัวไง แค่กูอินแล้วไงก็เลยกลัวไง แค่กูไม่อินนี่แหละกูเดินใส่ได้หมดอะพี่อะ มันจะสนุกกว่าไม่กลัว
คือแบบผีเหรอวะตอนแรกกูนึกว่าแบบแบบเดดบายนะมันเป็นปลาขวานอะ
กูต้องขึ้นไปจริงๆใช่ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
ใช่ก็ได้ปลาขึ้นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อาจจะใช่
มึงเดิน มึงเดินนำนี่เมื่อกี้กูเห็นโจ๊กเกอร์ด้วย
กูว่าใช่ ใช่แน่
ใช่แน่ๆ
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
ๆเอาขึ้นไปเถอะกูไม่อยากไปต่อแล้วขึ้นไปเถอะขึ้นไปเลยให้มันรู้กันเลย
ใจเย็นกูส่องก่อนโอ้เคลียร์นี่มันฟาว ห้องเก็บถั่วกู
กูว่าขากลับมีเหี้ยอะไรนะ
อ่ะมึงลงมึงลงก่อน ลงก่อนเลยเฮ้ยกูตก
เดี๋ยวลงไป แล้วจะให้ขึ้นไปทำไม
โอ้โหมึงดูชั้นล่าง
ชั้นแห่งความพิศวง ไปลงไปเลยลงไปเลยเราไม่ต้องสำรวจหรอกเฮ้ย
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
ใครอ่ะ ใครอ่ะไอ้เหี้ย
เอาโอเคไปข้างล่างเอ้ยนี่ห้องมีห้องมีห้องตรงนี้เข้าไปดีก็
มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยกูแดกข้าวแมวแมวมันแบบ ปีนไปตรงรั้วรั้วข้างบนอ่ะมันเป็นรั้ว
แล้วไงโดนรั้วเสียบท้อง
กูไม่กูนึกกูก็นึกว่าแบบเป็นเป็นคนมองไอ้สัตว์แม่งโคตรเหมือน
เข้าไปในห้องนั้นดิ
แบบโคตรร้อนอ่ะแบบมันปีนอยู่อ่ะเชี่ยกูหันไปแป๊บแรกกูนึกว่าเป็นลูกกระต่าย
เออเจอผี เจอผีมองเป็นแมวไอ้เหี้ยเนี่ย
แล้วกูเข้ามาเองกูเข้ามาเลย
หลอกตัวเอง
ลงไปล่างเลย
เอ้ยกูไม่อยากเล่นแล้ว
ทำไม
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว กูปวดขี้
<laughs> น่ากลัวเกินเกมน่ากลัวเกิน